วันนี้ครับขออนุญาตนะครับ ขอแสดงความคิดเห็นนะหรือใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับ การแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับที่เชียงใหม่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้มีการอนุมัติงบประมาณนะครับเพื่อไปใช้ในการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่เชียงใหม่นะครับผมงงมากๆนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านได้อนุมัติงบประมาณประมาณ300กว่าล้านบาทนะครับให้กับกรมป่าไม้นะครับแล้วก็กรมอุทยานนะครับนะแล้วก็มอบหมายให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติคือพลตำรวจเอกพัชรวาทนะครับเป็นผู้กำกับดูแลในการแก้ไขปัญหาหมอกฝุ่น PM 2.5 นะครับอันนี้ผมงงมากๆนะครับขออภัยจริงๆนะครับตามไม่ทันจริงๆเพราะผมว่าก็มันเราจะแก้ฝุ่น PM 2.5 ที่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรือทำไมท่านไม่ใช้งบประมาณตรงนี้ให้กับท้องถิ่นเขาให้กับทางผู้ว่าเชียงใหม่หรือทางอบจ.เชียงใหม่ให้เขาไปประชุมกับ หน่วยป่าไม้ในพื้นที่หรืออุทยานในพื้นที่รวมกับอบจ.รวมกับอบต.ในท้องที่นั้นๆนะครับนะแล้วก็เอางบประมาณตรงของพวกเขาเนี่ยว่าเขามีกำลังพลเท่าไหร่ขาดเหลือเท่าไหร่เกี่ยวกับเบี้ยเลี้ยงนะครับแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์นะครับที่จะทำการเรื่องของการเฝ้าระวังไฟป่าหรือการ ดับไฟป่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วในพื้นที่เชียงใหม่เพื่อจะลดฝุ่น PM ถูกไหมครับ ผมไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไมท่านไม่ให้งบประมาณไปลงกับท้องถิ่นโดยตรงแต่ท่านเอางบประมาณตรงนี้ไปให้กรมอุทยานกับกรมป่าไม้แล้วก็ให้กระทรวงทรัพย์ไปดูแลซึ่งมันเขาอยู่นอกเขาไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่ ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมท่านไม่ใช้ งบประมาณจ่ายไปทางตรงเพื่อแก้ปัญหาท่านกลับอ้อมไปทำไมอันนี้บอกตรงๆนะครับเนี่ยมันทำให้เกิดมีความรู้สึกว่านี่คือมั้งที่ว่าท่านเศรษฐานะครับเข้ามาทำงานประเทศแล้ว7 เดือนแล้วเนี่ย ถึงไม่มีผลงานเพราะเรื่องอย่างเงี้ยท่านทำไมไม่รีบสร้างผลงานให้มันชัดเจนมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับว่าอย่างวิทาเขาไปทำดูแล้วแล้วก็บอกว่าปัญหามันคืออยู่ตรงไหนก็ใช้งบประมาณไปแก้ให้ตรงจุดเหตุใดถึงเอางบประมาณน่ะไปแก้เอาไปให้กับกรมป่าไม้กับกรมอุทยานทั้งที่ท้องถิ่นเขาเป็นคนจะต้องรับรู้เรื่องการดับไฟด้วยนะฮะอันนี้ก็คืออยากจะ เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับอยากจะถามจริงๆนะครับว่า ทำไมถึงไม่เอางบประมาณเหล่านี้นะครับให้ไปกับ ทางอบจ.เชียงใหม่หรือทางจังหวัดเชียงใหม่ให้เขาจัดการเองนะครับ